ออกจากบ้านละกวยคอย่อแขนตานังคำซ้อนเล่นเอ็นกายก็เลยฟอนไปซ้อนล้อนกับอายแขนกายเปื้องไปไปน้ำกันสลายลายเดินน้ำกันสลายลายเดินพายผ่านถนนดัง จนจนละคนกะเฮเล่ไหลไปน้ำกันสลอยลอยคอยพันกันกิ่งพวกผู้หญิง เขาฟ้อนน้ำกันฟ้อนอ่อนๆละคันแดดแหงห่อนจอนใหญ่ไม้ถนนดัง จนจนละคนกะเฮเล่ไหลไปไวไว เลยเขินสิวางเนินเขินน้ำพร้อม ว่าแล้วพร้อม ว่าแล้วสิลาจากสายสมอนลาเดอเข้มพ้นนางสิยางเดินเพิ่นใหญ่ กายนี่แม่นดวงดาวข้าวเดินนี่แม่นเสินยางว่าสิพา พี่พายสิพาอายคอยเดินโยบพะโยบพะยอม โยบพะโยบพะยอมลมผ่านนี่แม่นวันไหวจิตอะไร ใครเหลือเจ้าเหงื่อไหลใครย่อยก้อยนี่แม่นใจดัน ข้าวเดินนี่แม่นเสินยางว่าสิพา พี่พายสิพาอายคอยเดินคอยเดิน